มาข่อยมาสิไปย่าน
ลาเทียนแล้วเทียนแล้ว
บ่กินแม่นบ่นั่นข่อยไล่กินเจ้าได้บาดนี่
สมชื่อแล้วเนาะมือเนี่ย
อืมเอา
ว้าว้า
วันนี้แหลมเป็นยังเป็นแบบเก้ามือนั่นด้วยเนี่ย
ว้า ย่างให้กินอ่ะมือนั่นก็ย่างให้กินกันนี่มันย่างให้กินนี่กัน
ต่อต่อมันวะ
เขากินทั้งพุ่นเอาไปต่อเขากินทั้งพุ่น
นั่น เอาเร็ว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 
เออจะว่าจมเนาะ
อิหยังวะ
เอาแม่เอาแม่อ้วมของมันนอกอ่ะ
บ่ได้ บ่ได้
มันยังไม่ได้
บ่มีดาก
เอ้ยทำไมของเรามันเข้าแบบนี้วะ
ซอยสองหมดแล้วข่อย
จับแล้วไม่มีคนต่อไม่จับแล้ว
เดี๋ยวไปจับไปเจิบอะไรล่ะ
ตั้งลำสู่ ตั้งลำสู่อย่าไป
เอากิน
กินมาเลย
เอาสูสีแล้วไม่ใช่ล่ะ
ดูนี่หน้าโคตรแรงเลย
ลุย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 
ให้เรากินรถเพียง
เออกินรถทั้งคุณกินเขาวฮอดแล้ว
ไป
อืม
กักแปดกักสิบอันนั้นไปกับต่อกันมาอีก
อืมอื
ไม่ใช่เอาอะไรอ่ะ
ม
เป็นไปละ
บ่
จับฟอเรนก็ไม่มีใครตี
ไปใส่มึงกันตัว
เอา
ไบโอก็ไปอีกทางหนึ่ง
เอาออกมาแม่
สูสีสูสี
ออกมาแม่
มาคืออยู่ต่ำกว่าเดี๋ยว
แหลม
เอาออกก็ออกไปตัวห่วย
ต่ออีก
กินสองสอง
ปั๊บปั๊บ
ว้าวเพี่ย
ขังมึงไว้นี่ไปไหน
อุดไว้ไม่ใช่อันละ
แม่งเลยไม่ทัน
โอ้ขาด
ขากี่แล้ว
โอ้ปาบปาบไปเลย
เอาอีกแล้วเหรอ
แพ้หรอ.